สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็อยู่กับช่องหยกปภาดาลำเพลิน Official นะคะ
สวัสดีค่ะ
บรรยากาศ สองเบิ้งคู่ไก่นางเบิ้งคู่ไก่ใส่แว่น
กรุณาใช้ฟิลเตอร์ให้ด้วยนะคะหน้าไปไว้แล้ว
<coughs> ก็คือมือนี้ปล่อยสเต็ป4นะคะ วันนี้ปล่อยสเต็ป4เรียกเหงื่อได้ดีมากนะคะ
ลดน้ำหนักได้ดีมาก
จะบอกให้ฟัง ใบหม่อนนะ หนูเข้ามาในห้องใช่ไหมหนูมาจากห้องน้ำใช่ไหมเห็นน้องร้องไห้ น้องมาร้องไห้ แม่น้องกลับวันนี้
ใช่ เมื่อคืนได้ยินเมื่อคืนก็เลยยินน้องอ่ะสะอื่นอยู่นะ
ใช่ ให้ปะ
น่าจะแมน
ถามน้องอยู่นะคะน้องบอกว่า บ่เคยออกมาจังสีจักเทื่อ น้องมันบ่เคยออกมาจังสีจักเทื่อแล้วก็บ่เคยออกจากแม่อยู่แต่บ้านอยู่นำแม่สองคนนะคะอยู่นำแม่ตั้งแต่น้อยๆเลยสองคน นะคะแม่ก็บ่สำบายนะคะแม่เป็นอะไรนี่แหละอีหลาจำบ่ได้อีหลาลืม มาแต่ชัยภูมิที่พี่ต่อเรียกหนูไปรับเมื่อวานนะคนนี้แหละ
อะไร
คนนี้แหละที่ว่าไปรับนะ
อ๋อ
พี่ต่อเอิญไป
ไม่รู้พี่ไม่ตื่น <laughs> นอนอย่างเดียว
พี่นอนค่ะ คุณพี่นอนนะคะนั่นแหละ เออเก่งแฮะ เออทาอะไรอยู่ทาเพิ่นกระเด็นเขาอยู่นะคะใบหมอน ไอ้ซุยเด้ใบหมอน เสื้อเขียวๆคุณค่ะ เมื่อกี้ปล่อยทาจำกันว่าได้เชื่อมหันติดนะคะ
ยังบ่ติด
ครูปล่อยทาประมาณ4-5เทื่อแล้วก็
แต่ก็ได้
สอบเลยนะคะแล้วก็แถวหน้าลงมาเบิดแถวสองมันในสิตายอยู่นี่ ใครอยู่เดี๋ยวลงมาอยู่นะคะเกือบเป็นบลอด
เอาไปยังไงกระตุกแล้วก็บานแล้วเนี่ย
สูแห้ง ใบห่อน น้องใบห่อนนะคะ
ฟังดีๆ
สวัสดีค่ะ
ติ้งแค่รอบเดียว
พี่แอดมินนะคะ
เส้นเดียวถือ คือแบบคือถือ
คือวันนี้ก็ถ้า
เปิดเพลง
เป็นเซตก็เซตที่สี่แล้วค่ะวันนี้
อ้าวเดี๋ยวแค่ก่อนพี่แอดมินสัมภาษณ์พี่แต้มนะคะส่วนหยกปภาดาสัมภาษณ์พี่แอดมินนะคะกับพี่แต้มนะคะ
ตบ
<laughs> พี่เพียงกันพี่น้องคะ
จนหอน
เบิง
มาก
ใบห่อนยังไม่ผ่านนะคะ ใบหม่อนกับแม่เจหวานนะคะ
เอาหนูมามอนแล้วหนูมาหมู่บ้าน
มามือเล็กกับเกงอยู่เด้ เดี๋ยวติวเข็มเลยค่ะซ้อนเต้นค่ะบอกเลยค่ะใบห่อนใบนาดใบหม่อนนี่ ใบหม่อนจากชัยภูมิ อ๋อฟิล์มนะคะน้องฟิล์ม
เอาดู เอาเร็วๆ
น้องคนนี้ชื่อน้องฟิล์มนะคะ
เจ้าของเรื่องเนาะ
มันเป็นหมอลำซิงนะคะ
เอาให้มันได้เอาให้มันได้เด้อ
มาพันกันไปสอน น้องฟิล์มก็สอนพี่บอยเต้นแต่ยังหัวว่าสัน
บอรอบเดียวนี่แหม่รอบเดียวนี่แหม่ตั้งเดียวนี่แหม่
หัวแต่ พี่บอยหัวจนหน้าแดง ใบหม่อนนะคะใบหม่อน
ไปดู
<laughs> แม่หวานเราสาวเอา ลงมาแล้วโอ้ไม่เห็นหน้า
ป้าน้อย
เราจังหวะได้อยู่เด้อค่ะว่าบ่ได้เด้อค่ะ
หมู่สาม เอามาของหมู่
น้องใบห่อน
ของหมู่
ใบหมอน
ใบหม่อนนะคะใบหม่อน น้องเจ
น้องนา
น้อง
หมู่
รา
อะไรคะ
สองสีเลี้ยง
น้องแต้มค่ะ
อ๋อไม่สัมภาษณ์หรอกค่ะ อะไร
เดี๋ยวเธอ
เอ้ยรักหลอกจึงหยอกเล่น
นอนข้างฉันนะ
รักหลอกจึงหยอกเล่น
หมู่สามจะคน พี่เรียกคน
เก่งอยู่เก่งอยู่ได้อยู่หรอก เบิดมือไปเลยค่ะ
เซตที่สี่
เต้นอยู่หน้าห้องนั่นล่ะเดี๋ยวซ้อมให้
ถ้าเต้น เต้นถ้าเต้น
ได้อยู่หรอก
ครูลงประมาณ
สู้แห้งเซตสี่
ให้ซ้อมประมาณ 3-4 รอบ
ทำได้อยู่
<laughs> ก็
ได้อยู่นะ
สอบเลย
ได้อยู่ดอก เก่งอยู่
ค่ะ ใครสอบได้ก็
ไม่ให้กลับนะคะ
อุ๊ยแรงมาก
ได้พัก
ไม่ให้กลับนะคะ
แรงเวอร์
ครูไก่บอกว่าบ่ให้น้องกลับเด้อ
เอาไม่ได้เด้อ
สั่งไว้แล้วค่ะ
วันนี้เป็นมือแรกกับเป็น
แม่นค่ะ
มันก็ต้องฝึกด้วยแหละ
ธรรมดา
หมู่จะมาบ่
แรกมันไม่ค่อยได้
พี่จะมาเหรอ
มือหนึ่งก็ต้องเป็นหนึ่งก่อนสองก่อน
ไม่รู้ต้องทำดูก่อน
แต่พี่เขาถามเฉยๆใช่ไหม
สามก่อนสี่
มาเลยค่ะ
ไม่สี่บางอย่าง
ค่ะเพราะว่า
ยินดีต้อนรับ
เลย
ออกมาแต่ละทีเราไม่ใช่มีแค่เพลงเดียวมันมี
ค่ะ ให้น้องใบหม่อนสอนท่าเต้นให้ค่ะ
โอ้
หลาย
เอาลงไปกินน้ำ
ยังเอาไม่รอดเลยค่ะ
ไม่กินน้ำไป
ครั้งแล้วก็จะมีแต่เซตแล้วก็เอาท่าเซตมาใส่อย่างเงี้ย
<laughs> เหลือหนึ่งสองสาม ได้อยู่หรอก ปล่อยแล้วนะคะปล่อยแล้วปล่อยไปกินน้ำค่ะแล้วก็ซ้อมเต้นใหม่
พูดได้ว่าน้ำน้ำไม่น้ำจากไหน
ก็อยู่บนนู่นนะ ก็อยู่สองบ้านใครเนี่ย น้ำเป็น บอกไปเอาเกิบ
ไปเอารองเท้ามาใส่ไป
ระวังแม็กเด้อ
ถอดเกือบยางลงมา
พอเกิดยางลงมาเจ้าแม็กกระแทงเอียง
อะไร
เอียง
ร้อนเอ้ยสปอร์ตเขาใส่แว่นตาเนาะ
มันแทงตูหนูแล้ว เจ็บอยู่
เออขึ้นไปเอาแล้ว บ๊ายบายค่ะ
ค่ะบ๊ายบาย
เดี๋ยวช่องหยกสัมภาษณ์ต่อเองค่ะไม่เป็นไร ฮันฮัก
สั่นแล้วตอนนี้รวบผมยาวไปแล้ว
อันนี้ก็คือเอิญผมสั้นละแม่นบ่
สั่นแล้ว สั่นอยู่สั่นเลยเคิงไปเลยแต่
อันนี้คือเอิญอย่างนี้เขาบอกเอิญสั้นบ่ผมยาวป่ะเนี่ยอันนี้ผมยาวนะเจ๊เต็มผมสั้น
สั่น มันคือร้อนจังสั่น
เป็นคนผมอยากโศกค่ะ เป็นคนผมอยากโศกนะคะที่จริงนะ ตอนเกิดกับ จนหอดม.2นะ ผมตรงนี่แล้วพอขึ้นม.2นะ ผมอยากโศกห้องมากมาแล้ว
เหนื่อยมาก
อ้าว ฮอน คลิปนี้จะเอาลงให้มันได้เพิ่งได้2 นาทีหาแนวบอกก่อน เจอกันค่ะเปิดฤดูกาลนะคะ20 กันยา <laughs> บ่ทันเดี๋ยวบ่ทัน
เดี๋ยวนะเดี๋ยวตัวเจอกันค่ะเอาวงสองเปิดวันไหน
ได้ อันนี้อยู่ บ่หูยังบ่ทันหูอยู่ อุ้ยของมาส่ง พัสดุมาส่ง
ไม่ใช่ของเรา
ฮ้อนนะเฮาก็นั่งอยู่นี่แล้วเฮาก็สัมภาษณ์กันวันนี้
<laughs> ไม่ใช่ของเรา ระหว่าง
พี่แต่มาจากจังหวัดไหนคืออุดร
สกลค่ะ
เอออุดรคือใครวะ
จำผิดเหรอ
ใครคืออุดรมาลงคน
ให้อุดร
ขนาดจำวันเกิดกันยังบอกว่าวันที่6 ตุลา
6 ตุลาวันเกิดใคร
ไม่รู้จำสับกันแต่ก็ใกล้เคียงอยู่ได้ล่ะอุดรกับสกลใกล้กันปะ
ไก่
เห็นบ่หนูถืออยู่ มันใกล้กัน
<laughs>
แต่ว่าแปลกเนาะเวลาซ้อมเต้นแล้วออกเหมือนเฮาจะเป็นไข้นี่
อืม ก็ฮอดอ๋อฮอดนั่นล่ะมันลดน้ำหนักไงมันลดไขมัน
อุ้ยมาขึ้น อุ้ยไม่เอาเพิ่งขึ้น 2 โล
ไขมัน
รถหญิง
โบเอา
ไขมันมันละลายไงมันก็เลยออกร้อน อาบน้ำมันนี่ซื่นว่าสั่น
เดี๋ยวค่ะ ตอนนี้ก็คือตาเฮากำลังสดใสอยู่เด้ตาเฮาแบบสดใสอยู่บัดพ่
อาบน้ำแล้วขึ้นเนี่ยค่ะ
อาบน้ำแล้วเพื่อน
อซ้อมหอเสานะตาลอยอยู่สิ
นี่ถ้าบ่เคย
แต่ตอนนี้อยากออกงานดอก ออกงานตาแหล่ไหม
ทำเบิร์ด
อุ้มตาพี่แหล่
เป็นตาย้านแท้
เพราะว่ามันบ่ได้นอนในยามค่ำ
บ่ได้นอนคือสิไห้ อีหลีเด้อสะพอเด็กหน่อยมันบ่ได้นอนแล้วมันไห้ไหม
เขาบ่ได้หายเลยแต่เขาลืมตาบ่ค่อยขึ้น
มันงอแงไหมมันแบบมันไม่ได้นอนแล้วมันร้องไห้นะบ่เห็นหน้าพี่แต้มเลยมืดแห้ง
เหมือนว่ามันสะท้อนแสง
โอ้ยไม่เอาใกล้เกินไป จริงนะ
เจ้าคุณตา
นี่ก็แดนใหม่นะคะ แดนใหม่มาสัมภาษณ์หน่อยค่ะ
มันหยังอีก
สัมภาษณ์แดนใหม่เนี่ย
หาทายคลิปไปห้าบอกพื้นพ่นใส่อะในคลิปได้บัตร
กะยาเว้าติล่ะ
บอกคือเก่า
บ่ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
บ่ค่ะบ่ค่ะ
เปลี่ยนชื่อใหม่แล้วพี่น้อง
บ่ดิ
เปลี่ยนช่อง
มาสัมภาษณ์แล้ว
มันม่วง
นี่ชื่อหนารักนี่เนาะน้องมันม่วง
บ่ พี่โชคเท่า
โอ้ย
ไกด์หนอเปลี่ยนชื่อละชื่อว่าน้องมันม่วง
ซื้อยัง ไผพี่โชคบ่
แมน
มันม่วงมันเท่าเลยวะ
มันเท่าบ่ได้มันเท่ามันถือกับหลายคน
มันเท่าอ่ะมันเท่า
แบนคนนี้ออกจากช่องค่ะ
แบนไม่ได้ เพราะว่ายอดการติดตามของเราแต่ละคลิปมันเยอะมาก 28 คน แต่ละคลิป
นึกขอไปซองอยู่ แม่ทาย
อัพคลิปตั้งแต่เที่ยงเมื่อวานจะเท่ามื้อนี้บ้านเหลียวอยู่คลิปเดียวนะ
บ่เห็นหน้าหนู อับถ่ายหมดเลย
อีหลีเบาอีหลีนี่หนีบ่ได้เบาคลิปตัว
แม่อับอยู่ไสคือบ่อับอยู่บ้านพ่ออำนวยเอ้ย ยานเพิ่นว่าเพิ่นจะว่าบ่
เอาเพิ่นมี Wi-Fi บ่เป็นหยังดอกเพิ่นก็
อ๋อ
เพื่อปันแท้เล็กน้อยเนี่ยล่ะผู้เฮา
อ๋อ
บ่ได้มีเงินดงเงินเดือนโน่นนี่นั่นนั่นนี่โน่นเนาะเฮาก็บ่ได้ไผสิเอาเงินคนเงินมาแต่เติมเน็ตแท้เดือนละ700-800ไผสิมีเงินเติมเฮาก็เติมเดือนละ 29,000
ผู้ใดบอกนี่ พี่โศกเนาะพี่โศกเขารวย บอกไปละ
มันดำบ่เนี่ย
เดือนนึงเติมมือเดียวสิบอกเรา
มันดำบ่เนี่ย
บอ ลองนางเบิ่งถ้าดำก็ดำถ้าบ่ดำก็บ่ดำ
ช่วงนี้เราจะซ้อมที่ตรงนี้ก่อนนะครับพี่น้อง
บอ
ลำเพลินโชว์เวทีของลำเพลินโชว์นะคะ
แล้วก็ ช่วง ถาวงสองมาซ้อมเสาเร่งเข้าไปสู่ไปซ้อม ตากฝนคือเก่าพี่น้องวงหนึ่งต้อง
ตากแดดตากลมมัน
ตากแดดตากลมตากฝน
ทน
ตากหมอก
ทนแดดทนฝน
ปีที่แล้วเขายังอยู่หม่องนี้เด้
แมนปีที่แล้วอยู่ไกลกว่านี้ปีนี้ไกลกว่าเดิม
แต่ว่าตอนนี้นะคะ
อยู่ไกลแห้ง
ดีไหมคะ
ที่นี่ยังละผ่อนตากฝนแง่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 ฝนลิ่นกับบริษัท
ไม่ห่วน ก็ต้องถามวงสองลงก่อนแล้วก็จังได้มาซ้อมนะคะ
แมน มันเสียงกันพี่น้องครับลำโพงมันเสียงกัน อยู่ในโดมมันกล่องมันดันออกไป
วงหนึ่งเต้นเพลงวงสอง
ทั้งเต้นกับบ่ถือ
สะล้วนวันนี้
ที่ไกลเต้นกับบ่ถือตาเดียวทั้งนี้พาเต้นไปน้ำเขาหรอบัด
มาหาพี่โซคนไหนลงก่อนหมูเด้บนบอก
ฮะ
ใช่ไหม
มันเหมือนเข้าจังหวะเพลงไม่ถูกอะมันอาจจะเป็นไม่อยากจะคิดสงสารออกเหนือไปนะ
ปึ๊บจริงๆป่ะ
อันนี้มันออกไปเลย ไม่อยากออกไปเลย
แม่นของหนูหาอันนี้มันบ่มันเชื่อมบ่ค่อยติดเลย
ไม่อยาก เออ ไม่อยากจะคิดสงสารจังนอมันจะไปเลยเนาะ
อันนี้คือจบปุ๊บแล้วก็ใส่เลยจังซี้แหมมันก็เลยไปบ่ทัน
ลืมท่าหนึ่งบัดนี้
ไม่อยากจะคิด มันก็เลย ไม่อยากจะคิดเลยมันเลยบ่ถือ
เอาให้แม่เราทวนทาไปนะคะ
มันจังเดียวบ่ถือ
แม่น มันบ่ถูกจังหวะนะบ่รู้
ปิดคลิปให้หน่อยค่ะ
บัดนี้มันมาเข้าตอนสไลด์บัดนี้เพราะมันสาไง
ปิดคลิปให้หน่อยค่ะ
แม่น
ก็กดปิด
อุ้ยมันก็ต้อง เปิดช่องมายังเปิดช่องมีเปิดช่องบ่
เปิดช่องก็กดเปิด
ช่องพี่มีเปิดช่อง
กดปิดก็กดปิด
โอ้ยบอแมน โอเคค่ะปิดเองก็ได้
ฝากไว้สำนีได้พี่น้องด้วยจ้า
ช่องไผค่ะ
ฝากช่องน้องหยกปภาดาด้วยนะครับ พี่น้องจ้าพี่น้องจ้า ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ท้ายคลิปบ๊ายบายจุ๊บปีโอ้